รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยชมชนมนนมนี์ ทนนิมนต์ยิม้มสนับสนุนโดยสำนักง,งานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไหนนี่แม่ลำใหญคาราตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เห็นกระปุกสั่งขาโลกเป็นบุญตาสักร้านหนึ่งใช่แล้วอีกไม่กี่เพลานี่แหละในวันเปิดงานเทศกาลนานาชาติอะข้าเองก็อยากเห็นเหมือนกันหลองพี่ขอรับ กระปุกสังฆโลกนี่คือสิ่งใดเหรอคอรับกระปรุกสังฆโลกเป็นของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุขโขทัยเป็นของสำคัญที่มีค่ามากเลยนะมะเอืนอนี่กระปุกสังฆโลกกระปุกสังฆโลกถูกบคำบอกจิงเลีอยหาให้ทัวครับอ,อยู่ไหนตัวนี้ก็ไม่มีไม่คุไม่มีไม่ไมมไมไมเจอเลยอรับ เรื่องทั้งหมดนี้ข้าขอให้พวกท่านช่วยเก็บเป็นความลับด้วยกระปุกสังคโลกเป็นสมบัติเก่าแก่ของชาติที่มีคุณค่าทางจิตใจต่อชาวอายุธยาม,มากแล้วยังเป็นของสําคัญที่จะนํามาสแสดงในงานเทศกาลนานาชาติด้วยถ้าชาวเมืองรู้เขา้าคงไม่ดีเป็นแน่เฮ้ยข้าจะทำยี่ยงไรดีนะเนี่ยอย่าห่วงไปเลยท่านขุนข้าจะช่วยตามหาอีกแรงพวก,พวกเราก็จะช่วยท่านขูด้วย,วยอีกแรง,แรง ขอบใจผู้ท่านมากๆเอ้ยหวังว่าพวกเราจะหาเจอก่อนถึงวันเปิดงานเทศก,กาลนานาชาตินะ เนื่องด้วยทางอโยธยาจะให้มีการจัดงานเทศกาลนานาชาติขึ้นท่านขุนจึงอยากให้ทุกชุมชนจัดเตรียมการแสดงเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมและเพื่อกระชับไมตรีอันดีต่อกันรวมถึงชาวคลองพุทธที่มาอยู่ใหม่ด้วยซึ่งนอกจากงานชาวคลองพุทธด้วยยังจะมีการแสดงกระปุกสังฆโลกของล้ำค่าเก่าแก่ของอโยธยาเราด้วย จริงเนี่ยรนนยรับโอ้ว้าวแม่เจ้าเทศกาลนานาชาติเห,อหรอฟัองดูน่าสนุกดีนะว่าแต่ว,ว่ามันเป็นงานแบบไหนกันละ่ะเอ่อคำว่าชาวต่างชาติทุกชุมชนเนี่ยต้องส่งการแสดงเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยล่ะครับอ้ยดีเหมือนกันนะจะได้ดูของแปลกๆแล้วเขามีโชว์อะไรกันบ้างล่ะนั่นสิพวกหมู่บ้านจีนเห็นวระจาแสดงนิ้วนะครับ ส่วนหมู่บ้านญี่ปุ่นก็มีรำพัดส่วนหมู่บ้านโป,ปรตุกเกสเห็นว่าจะมีระบำพื้นเมืองโปรตุตกเกสส่วนเจ้าบ้านชาวยุทยา <c oughs> ก็จะแสดงศิลปะมวยไทยตุ้มตุ้มตุ้ม,มเออว่าแต่พวกเราล่ะ <c oughs> จะแสดงอะไรกันดีอะไรเราะแสดงมวรเหรอมีอีเมลด่วนแต่พวกเราก็เป็นคนไทยนี่นาแต่คนที่นี่เขาคิดว่าพวกเรา <c oughs> เป็นชาวต่างชาติดิแม่ก็เลยให้จัดการแสดงร่วมไปเลยอ่ะแล้วเราจะแสดงอะไรกันล่ะ <c oughs> ตอนนี้พวกฉันก็กําลังยุ่งยุ่งต้องเฝ้าร้านทำอาหากินห่ารับประทานน่นะแล้วไหนเบิร์ดกับโอก็ยังจะพูดเรื่องการซ่อมเรืออีกไม่ต้องห่วงจ้าเดี๋ยวมานนี้พวกหนูจัดให้เองดีเหมือนกันอยู่ไหนไม่เจอนี่ก็ไม่มีครับขบวนมีไหมไม่มีครับอ๋อขบวนแล้วก็ไม่มีครับทุกซอกทุกมุมทุกหลือไม่เจออะไรคอรับเฮ้ย หลังจากที่พวกเราสองคนคิดกันมานานสองสามสนแล้วเราก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะแสดงละครเรื่องสังขโลกอยู่ไหนเป็นากจเอ๊ะว่าแต่เรื่องสังขาโลกอยู่ไหนเนี่ยเรื่องราวมันเป็นแช้นไรเล่าขอรับจุ๊ๆุุุุ๊อย่าเอ็ดไปเรื่องนี้เป็นหนังที่ดังมากเลยนะสังขโลกอยู่ไหน เป็นเรื่องของมะขามนักมวยไทยในชนบทที่เข้าเมืองเพื่อตามหากระปุกสังคัญโลกที่ถูกคนร้ายขโมยไปโดยได้รับความช่วยเหลือจากจอร์จเด็กเมืองหัวใสโอ้แม่เจ้านะสนุกจังเลยมาอขอเล่นเป็นมะขามได้ไหมขอรับจะได้เป็นพระเอกเข่าสัถีไม่ได้จะเป็นมะขามมึงกินกันไอ้หนู คนนิดเดียวเนี okay. uh ่ยนะแล้วใครจะเล่นเป็นจอร์จล่ะบทนี้ใครจะเหมาะกว่าแจ็คเล้วเนี่ยวิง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 ไม่ได้พี่แจ็คดูเจ้าเล่ห์เหมาะจะเป็นหัวขโมยมากกว่านะส่วนที่เหลือก็หน้าไม่ใช่ในแต่ละคนเนี่ยมาคือดิโฮเตอร์หน่าจะเล่นเป็นหัวหน้าผู้ใดแมาดั้งต้องเล่นเป็นลูกสมุนมาดุ่มต้องเป็นอด คนที่สองสออแต่เราไม่เหลือใครให้เลือกแล้วน่าห่วยเล็กมีสิยังมีหนุม่มลูกงามช้าฉลาดอยู่นี่อีกคนไงสาวสาวนี่แหละใช่เลยแระชาจะา,ามันยอดมากแต่ครับแต่ใช้หมิงไม่เล่นนะครับเรื่องมวยทงม,มวยไทยอะไรนั่นอ่ะเพราะว่าโบราณแล้วก็ทชยมากๆ ชายหมิงเดี๋จะเปิดโชว์คอนเสิร์ตเดี่ยวแกรนเปียโนบายชายหมิงแสงสีเสียงเอาให้เต็มที่ไปเลยอ่ะเอน,นี้ลืมอะไรไปหรือเปล่าตอนนี้นายจะเอาเปียโนมาจากที่ไหนแล้วแสงสีเสียงล่ะนายจะเอามาจากที่ไหนไฟเส้กประดวงยังไม่มีเลยไม่รู้ละอย่างน้อยก็โชว์ร้องเพลงก็ได้อ่ะเล่นละครมวยไทยมันเชยมากขอบอก <c oughs> สังคโลกอยู่ไหนเนี่ยส่งเสริมทั้งศิลปะการต่อสู้และโบราณวัตถุเลยนะเราควรจะภูมิใจมากกว่าที่จะได้เผยแพร่วัฒนธรรมของชาตินะ่ะแล้วโชวร,ร้องเพลงไม่ดียังไงอ่ะดูสิเสียงชายหมิงเอาจะเพล่ชายหมิงอย่าพานสิเพราะเรายังไม่ได้พูดสักคำว่าโชอร้องเพลงจะไม่ดีเพียงแต่เราคิดว่างานนี้เป็นงานโชว์วัฒนธรรมของเราก็น่าจะเล่นละครที่เป็นของชาติเรามากกว่าไม่ใช่ ไอ้พวมวยไทยยังไงชายหมิงก็ได้เล่นบทสุดหลอ่อแล้วก็ฉลาดเด่นกว่าใครอยู่แล้วอะละตกลงตานี้นะแล้วก็มาอึกรักระบี่กระบองเป็นหรือเปล่า,ามีฉากสู้ด้วยกระบี่กระบอ,นอดนวยนะเฮ้ยยุยมาอึกไม่รู้จักเลยขอรับฮช่ฉันเคยเรียน<า>เดี๋ยวรำให้ดูท่าสองท่าก็ได้ทำต,ตามนะ ไ,ไรู้สึกตะคุรเหมือนว่าตัวเองจะมีเคราะห์จากด้านข้าเห็นนะไอ้่โว้แม่รักระตูเลยนี่มาเรื่องอันใดกันเนี่ยท่านยามาดาฮะ,ะแล้วขบวนอะไรโปรยลงมาจากด้านบนเด็กไหนขอดูหน่อยสิชึบปึ๊บเออทำไมอยากให้เรือนไปไหมจงเลิกตามหาก,ก็ตุกสังคโลกเสียน้อยค้นหาให้ทั่วขอรับที่ใกล้ใกล้วันงานเข้ามาทุกที เรายังไม่เจอกระปุกสังคาโลกเลยจะทำยังไรดีล่ะพระพอเพียงอ๋ออาตาบารู้แล้วล่ะครับว่าจะหาของคืนได้ยังไงกันยังงี้แหละอย่างงี้ดีโอ้ยเซงนั่งดูตั้งนานแล้วเมื่อไรถึงคิวชายหมสต้องคีละเนี่ยจะยังไยสิมันก็ต้องเล่นไปตามเรื่องกันแหละแล้วอีกไหนนะโอ้ยเซงไม่เลอกไม่เล่นมันแล้วไปเล่นเกมในมือถดีกว่า ใช่ยหมีจะเอาแบบมาจากไหนล่ะโอ้ออโอยทำไมอดีตมานนะ่าเซ็งแบบเนี้ยไม่เห็นจะมีอะไรนะ่าทำเลยโอ้ยเซ็งไปดีกวา่าใช่ยหมิเดี๋ยวกอนสิจะพิงไปนี่งานข้าแล้วสิหมัวใหญ่แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยไปไดีกว่า,วานี่ตีนข่าวเรื่องกระปุกสังขาโลกที่ถูกขโมยไปหรือยังนะ แหมแหมอะ,อะไระจริงหรือเจา้าค้าท่านขุนที่เขาว่ากันว่ากระปุกสังกโลกถูกขโมยไปนั้นน่ะจริงแต่อันที่ถูกขโมยไปนะเป็นของปลอมส่วนของจริงยังอยู่ของจริงเนี่ยต้องสีซีดซีดเก่า,เ,กาเออพวกเจ้าไม่ต้องกลัวนะรับรองว่าได้เห็นกันในวันงานแน่นอน เชื่อก็ได้เลยันะำไมต้องไปดูอนไรคดีจริงๆใช่คุณจะรัฉลาด